รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มีหลายอย่างที่ผมพูดให้เลยว่าเขาเป็น pioneer เลยเป็นผู้นำและยังไม่เคยมีใครทำ
ที่เราไป Google แล้วดูก็คือหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่เกลือไม่ใส่สารกันบูดอ่า
เอออย่าใส่
ผงชูรสไม่มี
เอออย่าหมักดองเลี่ยงได้เลี่ยง
ทอด
ไม่ได้ดิ
เผ็ดนี่คลีนเผ็ดนี่คลีนเหรอเพื่อน
ผิดเผ็ด clean พริกคือ clean
ฝรั่งบอกเลยนะครับว่า six pack is made in the kitchen หรือว่า six pack สร้างในห้องครัว แต่อย่างโง่ sit up ข้างตู้เย็นนะครับ ไม่ใช่ วิธีการกินนะคุณผู้ชมครับ
ของดีต้องบอกต่อ
ใช่ ผมการันตีทุกคนว่าคุณกินนะครับ สองถึงสาม วันน้ำหนักไม่ลงหลักกิโลนะครับ ส้นเท้าไม่ต้องล้างนะครับ ยันหน้าผมเลยฮะ
เซเป้ Aloe Vera Drink สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ครับ WOODY ได้ยินข่าวมาว่าเพื่อนสนิทของ WOODY อย่างกาละแมเนี่ยเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฟิสิโอเจลครับทำให้ WOODY สงสัยว่าเอ๊ะปกติเขาเลือกนางแบบที่มีผิวกระจ่างใสไม่ใช่เหรอฮะทำไมวันนี้เพื่อนสนิทของ WOODY ที่มีผิวตรงข้ามกันถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ ต้องถามเธอซะหน่อยละครับ นานๆทีเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกันอย่างนี้กับพระเจ้าศรีเบญจมาศนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้คุยในหลายๆเรื่อง
จ้ะ
ที่เราไม่เคยถามกันเวลาอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่สิแล้วก็เมาคนอื่นไง
เพราะ นะแต่นี่เราจะคุยเรื่องกันเองคืออย่างนี้ครับเราส่งชื่อของแม่เนี่ยไปโพสต์ใน
<laughs>
Instagram แล้วก็ใน Facebook แล้วบอกว่าเนี่ยมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับแม่คนก็จะพูดแต่เรื่องเดิมๆหนึ่งเป็นผู้ชายผู้หญิงที่ปาก
เออ ปากร้าย
ปากปากร้ายใช่ไหมฮะ
จะมีผัวไหม
เออเลือกผู้ชาย
<laughs>
ใช้ผู้ชายเปลืองอะไรประมาณมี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 
โอ้ยตายหรอ ดูสวยมาก
มีมีแล้วก็มีเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ทีนี้ไลฟ์สไตล์ของแม่พูดตรงๆทุกวันนี้ผมในฐานะเพื่อนแม่เนี่ยบางทีก็ยังตามไม่ทันเพราะว่าชีวิตของเธอมัน โคตรมีกิจกรรมเยอะมาก
ก็มันเป็นเรื่องปกติของคนไม่มีลูกมีผัวฉันพูดจริงๆนะบางคนชอบแบบว่าอุ้ยมีเวลาไปออกกำลังกายทำอาหารได้ไงคิดในใจโถพี่พี่นะถ้าสมมติว่าลูกพี่นั้นไปโรงเรียนแล้วพี่ก็คงจะทำได้นี่ลูกพี่ยังวิ่งกันไปมาตรงนี้เลย
อ่า เออ เออ
พี่ก็เข้าใจคนที่มีครอบครัวแต่เราเนี่ยเป็นคนโสดนึกออกมาคนโสดก็อย่ามาแบบว่านั่งเหงาแบบเศร้าเจ้าจุกอยู่บ้านมันก็ไม่ควรนึกออกมา
กิจกรรมไลฟ์สไตล์ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เราไม่รู้
คุณไม่มีคุณรู้หมดอะขนาดไปเล่น
โยคะยกอ่ะโยคะ
surf อะ อ่ะโยคะ
surf
พิลาทิส weight train weight training อันนี้คือเป็นเรื่องออกกำลังกายนะและล่าสุดก็คือไป
อืม อ่า
surf ไง
อ่า
แล้วไปวันแรกคุณก็โผล่มาเลยไง
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
เอออยู่ดีก็โผล่เข้ามา
แต่ประเด็นที่จะบอกก็คือว่าแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูมั่นใจเพราะว่าเป็นคนที่ในภาพ Instagram ใน Facebook เนี่ยดูดูมั่นใจมาก
เหรอ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยไม่ได้มั่นใจที่คุณคิดนะครับ
<laughs>
ใช่ไหมบอกเขาซิว่ายังไง
มันมันก็ต้องมีเรื่องที่ไม่มั่นใจบ้างนะมันไม่ใช่อยู่ดีคนเราเกิดมาจะมั่นเลยหรืออะไรเงี้ยแต่เราบอกเคล็ดลับให้นะสำหรับการมั่นใจนะ
อ่า
คือทุกคนไม่ใช่เกิดมาฉันทำได้นั่นนี่แต่เราพยายามเอาชนะใจตัวเองบ่อยๆการเอาชนะใจตัวเองบ่อยๆมันจะเสริมสร้างความมั่นใจเอาชนะใจตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ
อืม อืม
อย่างเช่นเฮ้ย ถ้าสมมติว่าคุณกำลังจะลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนนะเฮ้ยวันนี้จะไม่กินขนมอันนี้แล้วทำได้คือมันเอาชนะใจตัวเองแล้ววันนี้เราจะตื่นเช้าเฮ้ยวันนี้เราจะไม่นอนดึกวันนี้เราจะอ่านหนังสือให้ได้วันนี้เราจะพูดขอบคุณกับคนวันนี้เราจะไม่เหวี่ยงไม่คือทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าเราทำได้ไปเรื่อยๆมันจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆหรือถ้ามันเรื่องยากขึ้นอย่างเราเนี่ยเราเป็นคนกลัวความสูง
อืม
เราเป็นคนกลัวผี
อืม
เราเป็นคนกลัวการเดินทางคนเดียว เราพยายามเอาชนะมันเพราะเรารำคาญ
อ่า
แต่เราได้เอาชนะใจตัวเองด้วยการแบบหนึ่งเดินทางคนเดียวให้ได้ มันคือความกลัวสำหรับผู้หญิงนะ
อืม
ในการที่ต้องเดินทางคนเดียวเพราะฉะนั้นก็พยายามทำ ซาลซ์บวกวันนี้หิมะตกแรงมาก ขาวไปหมดเลย
บางทีมันมันมี feel แบบแพ้ไหมรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วแบบฉันไม่ทำไม่ได้เนี่ยแพ้แบบชีวิตรู้สึกว่าเป็นคนขี้แพ้บ้างไหมในบางครั้ง
จริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของตัวเองอย่างหนึ่งอะไรคืออะไรวะคือการเป็นคนใจสู้
อืม
สู้อะแบบอะไรทำไม่ได้กูจะสู้กูจะสู้นู่นนี่นั่น
อืมคุณเคยแพ้อะไรไหม
แพ้ แพ้เลยไหมผิวอะแพ้
เออผู้ชายไม่แพ้
มันจะ ผู้ชายแพ้บ้างเออถ้าเจอเข้าทางก็แพ้
เออ
แต่สำหรับผิวแพ้เนี่ยมันก็จะแบบเป็นตั้งแต่เด็ก
เออ
คือคันผื่นเกา
เออ
แหกพูดเลย
แหกคือ
เกาจนแหก
อ๋อ
เออแม่ก็ต้องคอยมาทายาทาครีมเพราะเด็กไม่สนใจอะไรเพราะเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่แบบมันคาใจลงมาตลอดว่าแบบ จะทำอะไรเอาคันอีกแล้วนี่คันอีกแล้วเอาผื่นขึ้นแดง
ก็เพิ่งรู้วันนี้ว่ากาละแมคันแต่เด็กเลยเนาะเออคันตั้งแต่เด็กอะ
โอ้คันคัน จะจะเป็นคันแขนคันขา ค่ะอย่างอื่น
<laughs> เอออ่าอ่า
นะอย่างอื่นก็เดี๋ยวมาหาอะไรเกาได้อันนี้เกาเองเลยค่ะคุณก็เกาไปจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นอุปสรรคในชีวิตอ่ะ
อ่า อืม
จะเป็นบางทีนะเกาจนแบบเป็นแผลใช่ป่ะเอาไม่กล้าใส่ขาสั้นไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยมันสำหรับผู้หญิงนะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะปลดล็อกตรงเนี้ยของตัวเองอ่ะ
นี่เราเห็นวิดีโอหนึ่งออนในออนไลน์ด้วยของแม่นะครับบางคนอาจจะมีโอกาสเห็นบ้างแล้วเขาแชร์กันเยอะมากพูดตรงๆไอ้วิดีโอที่ไวรัลที่เราเห็นเนี่ย
เออ เอ
มันค่อนข้างจะสวนทางกันไหมเพราะว่าคุณเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง skin แต่ในเวลาเดียวกันปุ๊บเนี่ยผิวเราดำถูกป่ะเออถูกไหมถูกไหมดังนั้นมันจะมันจะมันจะสวนทางกันไหม
อ่า เออแปลกมาก แปลกมากแปลกมาก
เออเออเอองงไหม
เพราะส่วนใหญ่เวลาคนเขาจ้างหรือติดต่อใคร
ขาวขาวไงเออ
ขาวอมชมพู
ใช่ใช่ใช่
แต่ขอโทษเราคนไทยเราผิวแบบนี้
เออ อืม
พ่อแม่เราผิวแบบนี้เราจะมาขาวอมชมพู
เออ เออ
เราเกรงใจพ่อแม่เราไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาติดต่อมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าคุณต้องขาวคุณต้องอมชมพู
อืม
แต่เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นคนผิวแพ้ง่ายอย่างที่บอกคือเราใช้จะทาอะไรเนี่ยเหมือนคนอื่นอ่ะไม่ได้ก็ไปหาหมอตลอดอ่ะหมอคะผื่นมาอีกแล้วค่ะนู่นนี่นั่นหมอก็จะคอยถามอ้าวโดนอะไรมาใช้อะไรช่วงนี้ใช้ครีมอะไรไหมคือเราจะเป็นคนห้ามใช้ครีมที่มีน้ำหอม
อืม อืม
หรือมีกลิ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะแพ้ง่าย คือรู้ไหมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทยอ่ะคือผิวแพ้ง่าย
อ๋อเหรอ
เออเพราะด้วยแบบโลกมันเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบเฮ้ยเห็นเขาใช้ดีนั่นนั่นใช้ดีมันอยู่ดีมันก็ใช้ไม่ได้นะมันก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับผิวเรามากกว่า
อืม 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 อืม
หมอเนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างคุณกาละแมเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนผิวเซนซิทีฟแพ้ง่ายและแห้งคุณควรก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีน้ำหอม
อืม
ไม่มีกลิ่น
แล้ว มันมันต้องทำอะไรบ้างอะเป็นพรีเซนเตอร์
เราจริงๆเราใช้ของเขาอยู่แล้ว เงินเนี่ยนะใครก็อยากได้ถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่เข้ากับจิตวิญญาณอะไม่เข้ากับสิ่งที่ใช้อะสมมติว่าเป็นครีมขาวอมชมพู
อืม
<laughs> มันก็ไม่เหมาะกับฉันหนูวะ
<laughs> อ่า
แต่อันเนี้ยพอเขาติดต่อมาเขาบอกว่ามันคือผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะชื่อ Physiogel อ้าวเหรอคะอ้าวใช้อยู่
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากที่เราจะต้องมาตัดสินใจหรือไม่หรืออะไรไงเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้ว
แต่ WOODY เห็นเห็นเห็นเรื่องของแมร์ในแคมเปญก็คิดว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตของผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคือผู้หญิงไทยในความรู้สึก WOODY คือเขามีความมั่นใจอ่ะคืออยากจะทำนู่นอยากที่จะทำนั่น
เออ
แต่พอถ้าเกิดเจอปัญหาเช่นเรื่องผิวหนังที่มันไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ยมัน
เออ
stop ทุกอย่างเลยนะ
ถูก
มันทำให้เขาเหมือนกับว่ามันไม่ได้ไปต่อเข้าใจป่ะ
คือผู้หญิงนะก่อนจะทำอะไรอย่างอื่นแล้วก้าวไปได้นะ
เออ
ร่างฉันต้องดีก่อนป่ะหนังหน้าฉันต้องดีก่อนป่ะอ่ะถ้าเกิดมาตกสะเก็ดผื่นคันผิวแห้งแตกหรือนั่นนี่ค่ะจะให้ฉันจะมาโยคะจะให้ฉันจะไปท่องเที่ยวจะให้ฉันมาลดน้ำหนักนั่นนี่แต่ฉันยังเกาแก่ๆคันๆอยู่เลยผิวเป็นลอกๆอยู่เลยมันก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแก้ไขปัญหาก่อนมันเหมือนเป็นการแบบ
เออใช่ เออเออ เออ ก็จอด อืม อืม
ปลดล็อกให้ตัวเองอะเฮ้ยฉันก็อยากจะใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องมีอะไรมากังวลแล้วพอคุณฟรีแล้วอะคุณจะทำอะไรได้แบบมากแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวอะค่ะ
ภาคภูมิใจในกาละแมนะเพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยต้องขอบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เดินไปไหนตอนไหนเนี่ย ทุกคนที่เข้ามาไม่มีใครไม่รู้จัก ทุกคนอยากขอถ่ายรูปและทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจ ให้ผู้หญิงหลาย ๆ คน มันเป็นความรู้สึกที่ดีเนาะที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้ดีจังเลยเนาะมันมันมันเป็นยังไงอะความรู้สึกที่แบบว่าผู้หญิงหลายๆคนมองว่าแม่คือเหมือนกับไอดอลของเขาอะไรอย่างเงี้ยในแง่ของความมั่นใจฮะ
เฮ้ยมัน คือ เราก็ขอบคุณนะเราก็รู้สึกดีคนคนชมก็ดีกว่าคนด่าถูกปะล่ะไม่ใช่เปิดมา
อ่าใช่
ไอ จี เอาตายโดนด่าสักหมื่นคอมเมนต์บ้าไปแล้วใช่ปะเออโอเคเอาขอบคุณ
อ่า อ่า ขายของด่าด้วยฮะเออ
เออตลกนะ เอาตื่นมาเอาโอเคเอาขอบคุณนะคะที่ลงรูปขอบคุณนะคะที่โชว์ออกกำลังกายเอารูปอาหารมาคือมันก็โอเคดีมันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไป
เออ คุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไงใช่ไหม
<laughs> คุณมาถึงจุดนี้ได้ไงใช่ปะ
เออเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
แบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหนัง
ก็ถือว่าดีนะเราว่าเป็นนิมิตใหม่นะ
เออ
และเรารู้สึกอะไรรู้ป่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยและรากเหง้าเราโดยเป็นผิวสีนี้กันน่ะเพราะฉะนั้นเราจงชอบและภูมิใจในสีผิวของเราสิแต่เราจะทำยังไงให้ผิวของเราเนี่ยมันดูดีไม่แห้งไม่คันไม่แพ้นึกออกไหมคือแค่อยู่ตรงนี้ให้ได้มันก็มีความสุขแล้วมันก็สามารถจะไปต่อและทำเรื่องอื่นได้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสีผิวอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ถ้ามันมีปัญหานะมันก็จบถูกป่ะเพราะฉะนั้นคุณจงแก้ปัญหาผิวคุณให้ได้ก่อนเมื่อแก้แล้วคุณจะมีผิวแบบไหนสีอะไร
เออ อืม
ก็แล้วแต่คุณแล้วก็จงชอบในสีผิวนั้นของคุณด้วย
พูดเยอะขนาดนี้มันมีรายละเอียดไหมเขาสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ไหนไหมสำหรับใครที่อาจจะดูไม่ทันอย่างเงี้ย
ก็ลองเข้าเว็บเขานะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟรีอินมายสกิน ดอท คอม สแลช ที เอช
เออ
เออก็ไปดูนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไงคือก็ไปดูก่อนว่ามันเหมาะกับเราไหมเข้ากับเราไหมถ้าสมมติว่าคุณคุณผิวแห้งผิวแพ้ง่ายคุณก็ลองสิมันก็ไม่เสียหาย
อืม free in my skin dot com slash th
.com อือฮึ
ของดีต้องบอกต่อ
ใช่ ผมการันตีทุกคนคุณกินนะครับ สองถึงสาม วันน้ำหนักไม่ลงหลักกิโลนะครับ ส้นเท้าไม่ต้องล้างนะครับ ยันหน้าผมเลยฮะ